เรามารับชมการผจญภัยของหมูเด้งสาวน้อยฮิปโปกำลังปักธงบนดวงจันทร์ ทันใดนั้นเจ้ามารอัคคีก็ได้ถือกำเนิด แล้วจับตัวเจ้าหญิงไป เมื่อหมูเด้งรู้ข่าวว่าเจ้าหญิงถูกจับไปด้วยฝีมือของจอมมารอัคคี หมูเด้งรีบวิ่งเข้าไปช่วยนาง หมูเด้งขึ้นไปบนเขาโลกาแล้วก็ได้ต่อสู้กับจอมมารอัคคีอย่างดุเดือด สุดท้ายแล้วหมูเด้งต้องใช้ไม้ตาย โดยการตดใส่จอมมารอัคคีจนร่างระเบิดเลย ด้วยพลังตดของหมูเด้งหมูเด้งเจอเจ้าหญิงเลยช่วยเจ้าหญิงไว้ได้ หมูเด้งบอกให้เจ้าหญิงขึ้นหลังแล้วก็พาเจ้าหญิงออกจากภูเขาไฟโลกาได้อย่างปลอดภัย เจ้าหญิงขี่หมูเด้งแล้วปลดปล่อยทุกคนที่ถูกจอมมารอัคคีจองจำให้เป็นอิสระ เจ้าหญิงโอบกอดหมูเด้งแล้วบอกหมูเด้งว่า
เราขอบใจเจ้ามากนะหมูเด้งที่ช่วยเราไว้
เหล่านางเงือกก็มีรอยยิ้มที่เจ้าหญิงกลับมาอย่างปลอดภัย หมูเด้งบอกลาเจ้าหญิงและเหล่านางเงือก หมูเด้งต้องมีภารกิจที่ต้องทำต่อ หลังจากที่หมูเด้งเหน็ดเหนื่อยมา หมูเด้งก็มาอาบน้ำล้างตัวชิลๆสบายๆ ค่ำคืนนี้หมูเด้งกำลังมองหาดวงดาวบนท้องฟ้า ทิศทางที่จะนำทางหมูเด้งไปสู่ภารกิจใหม่ หมูเด้งเลยวิ่งขึ้นไปทางเหนือของแม่น้ำ รู้สึกว่ามันเงียบเกินไปไหม ทันใดนั้นหมูเด้งตกใจนี่มันตัวอะไรวะ หมูเด้งล้มลงโดยไม่ทันได้ตั้งตัว นี่มันคือไอ้เข้จอมเขมือบหกขาที่ใครๆก็กลัวมันต้องการจะกินหมูเด้ง แต่หารู้ไหมว่าหมูเด้งไม่เคยกลัวอะไรเลยหมูเด้งวิ่งเข้าหาไอ้เข้จอมเขมือบทันที หมูเด้งเข้าปะทะกับไอ้เข้จอมเขมือบอย่างแรงจนน้ำกระเด็น ไอ้เข้จอมเขมือบเสียท่าให้หมูเด้ง โดนหมูเด้งงับเข้าลำตัวขาดเป็นสองท่อน แล้วก็มีเรือเล่นมารับหมูเด้งไปทำภารกิจเพื่อหยุดสงครามอันโหดร้ายของมนุษย์ สงครามมันโหดร้ายเมื่อหมูเด้งเห็นแล้ว หมูเด้งรู้สึกเศร้ามันมีแต่ความสูญเสีย หมูเด้งเข้าไปเจรจาให้หยุดยิงแต่หมูเด้งกลับถูกยิง ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแถมยังทำร้ายหมูเด้งอีก มันทำให้หมูเด้งรู้สึกโกรธ หมูเด้งเลยกินอาวุธสงครามของมนุษย์ทุกชนิดจนหมดเกลี้ยง สันติก็เลยเกิดขึ้น หมูเด้งก็เลยขึ้นยานเพื่อที่จะไปช่วยเหล่าฮิปโปที่ถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป หมูเด้งเจอฐานทัพของมนุษย์ต่างดาวแล้ว หมูเด้งค่อยๆเดินถอยกลับไป หมูเด้งช่วยเพื่อนฮิปโปแล้วหมูเด้งก็วิ่งเข้าจู่โจมมนุษย์ต่างดาวทันที ทำให้เกิดระเบิด หมูเด้งเข้าไปงับตัวหัวหน้าแล้วจัดการจนสิ้นซาก แล้วฮิปโปทุกตัวที่ถูกจับก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกตัว ด้วยความช่วยเหลือของหมูเด้ง และแล้วหมูเด้งก็ติดปีกบินชมพระอาทิตย์ตกดิน หมูเด้งหวังว่าคงจะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีก